ไอ ที Tip ในครั้งนี้นะครับ มาแบบสองตอนติดเลย ครั้งที่แล้วนั้นเป็นของ Samsung นะครับสำหรับครั้งนี้ก็เป็นคำถามจากทางบ้านมานะครับ ในเรื่องของว่าถ้าสมมติเอามาใช้ในการตัดต่อวิดีโอนอกสถานที่กับเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ Huawei Matebook 14 จะเป็นอย่างไรนะครับ จะไหวไหม แล้วก็จะมีการใช้พลังงานที่ลดลงแค่ไหน ซี พี ยู ใช้พลังงานอย่างไรนะครับ พร้อมแล้วมารับชมกันเลยดีกว่าครับกับคลิปนี้ ซึ่งข้อดีของตัว Adobe Premiere Rush ตัวนี้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเลือกได้หมดเลยนะฮะ เนี่ยทั้งมุมต่างๆนะครับ นี่เราสามารถที่จะกำหนดได้เป็นตัวเส้นตัวอะไรพวกนี้หมดนะฮะ อันนี้นี่คุณได้เห็นการทำงานจริงผมเลยนะฮะ นี่จะกำหนดฟิตอย่างนี้ก็ได้ นี่เท่าที่ลองดูนะครับ คือเครื่องยังไม่มีความหน่วงอยู่เลยนะฮะ ยังคงทำงานได้ตามปกติยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ นี่เราจะมีเลือก Pan and Zoom มีเลือกของตัวอันนี้ด้วยนะฮะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนี่ยครับ ก็พยายามเลือกบอกว่า เอ้ย มีอะไรแบบนี้บ้าง ก็คือ อืม ถามว่าเป็นยังไงบ้างอะครับสำหรับเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้ท่านที่ดู อันนี้จะเป็นการตัดต่อจริงนะครับผ่านโปรแกรมชื่อว่า Adobe Premiere Rush นะฮะ ในตัวของ Huawei Matebook 14 นะครับ ที่หลายคนถามถึงมาเยอะพอสมควรเลยนะครับว่า เฮ้ย ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะใช้ render ตัดต่อวิดีโอได้หรือไม่นะครับ ก็ยืนยันครับ เนื่องจากผมก็เป็นคนซื้อจากเครื่องนี้มาเอง ก็ยังไงผมก็ต้องตัดต่อให้ได้ละครับ เพราะว่าผมจะมาแทนในโน้ตบุ๊กตัวเก่าของผมนั่นเองครับ เพราะผมไม่บอกกันว่าเครื่องเก่าผมใช้อะไร แต่ถ้าใครตามผมอยู่ก็คงจะรู้นะครับว่าผมใช้อะไรนะครับ โดยตัววิดีโอชุดนี้นั้นจะไว้ประกอบในตัวของรีวิวนะครับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ เอฟ อี นะครับ ที่กำลังจะ on เร็วๆนี้แหละ แต่คลิปตัวนี้น่าจะ on ก่อน
หมายเลขหก ศูนย์
โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ทำการตัดต่อทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลอง render กันนะครับ วิธีการก็คือว่ามันจะมีปุ่มชื่อว่าแชร์นะครับ หลังจากนั้นเรากดปุ๊บ เราก็ดูว่าไฟล์เป็นขนาดเท่าไหร่นะครับ เราสามารถที่จะเลือกไฟล์ตามที่เราต้องการได้ เป็น automatic หรือจะเป็นตัวของเฟรมต่างๆ audio อะไรพวกนี้สามารถที่จะเลือกได้หมดนะฮะ โอเค อันนี้เราจะเลือกเก็บ location ไว้ที่วิดีโอแล้วกันนะครับ นี่เสร็จปุ๊บผมจะตั้งชื่อ อ่ะประมาณนี้นะครับ เอส ยี่สิบ Cam นะครับ แล้วก็กด Export ปึ้ง ตอนนี้เรามาดูกันนะครับว่ามันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะฮะ โอ้ ห้า นาทีเอง สั้นๆนะครับ อ่ะ แต่ว่าเราคงบอกว่า เอ้ย แค่ดูเท่านี้มันจะรู้เรื่องหรอ ไม่ครับ เราจะไม่ให้คุณดูเท่านี้ เพราะเราจะเปิดตัวตัวนี้ขึ้นมาครับ Performance อ่ะ ดูกันเข้าไปครับ ตอนนี้ Performance ของตัวนี้นะครับ ก็ใช้อยู่ประมาณ เรียกได้ว่า ซี พี ยู นั้น แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แรม นี่ใช้ไปประมาณแค่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็การ์ดจอนะครับ เป็นตัวของการ์ดจอ Radeon Onboard นะฮะ ก็ใช้ไปแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เท่ากับว่าในการ render นั้นจะใช้ตัวของ จี พี ยู ค่อนข้างน้อยนะฮะ ซี พี ยู นั้นจะเยอะกว่า เพราะว่าตัวนี้นั้น ซี พี ยู กับ จี พี ยู นั้นเป็นแบบ built-in on board นั่นเอง ก็ทำให้ในเรื่องของการทำอะไรพวกนี้สามารถที่จะเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ดี แล้วก็นอกจากนี้นะครับ สีสันของหน้าจอนั้นก็อย่างที่ได้รีวิวไปว่ามันตรงมากๆเลยนะฮะ ก็เป็นอีกข้อพิสูจน์หนึ่งนะครับว่าเจ้าตัวนี้นั้นไม่ได้มีดีแค่ในเรื่องของหน้าตาที่สวยนะครับ แต่ว่ามันมีเรื่องของในการที่เราจะสามารถเอาไปใช้ outdoor ตัดต่อนอกสถานที่ ซึ่งตอนนี้ผมพูดเลยว่าผมไม่ได้เสียบเจ้าสาย ยู เอส บี นี้เข้ากับตัวที่ชาร์จนะครับ ผมเสียบเข้ากับมือถืออีกตัวหนึ่งเพื่อจะชาร์จไฟนะครับ แล้วก็ sync ข้อมูลออกนั่นเองครับ เนี่ยก็ยังสามารถที่จะ render ได้อยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะใช้เวลาประมาณ สี่ นาที ซึ่งถ้าเทียบกับคอมพิวเตอร์ที่บ้านผมเนี่ย มันอาจใช้เวลาสั้นกว่านั้น เพราะว่าเรื่องของ จี พี ยู มาช่วยนั้นก็มีส่วนทำให้มันทำงานได้รวดเร็วมากขึ้นนั่นเองครับ ก็พิสูจน์แล้วว่าตัว Huawei Matebook 14 นั้นสามารถที่จะตัดต่อแล้วก็ทำทุกอย่างได้รวดเร็วแน่นอนครับ
กำลังเข้าไปให้บริการค่ะ
สิ่งหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณ render อยู่อย่างเงี้ยนะครับ แบตเตอรี่ของมันก็จะกินพอสมควรเลย ถึงแม้ว่าคุณจะประหยัดเรื่องโหมดประหยัดพลังงานแล้วนะครับ อันนี้ผมจะลองให้เป็นแบบ High Performance เลยนะฮะ จะดูซิว่าตัวเลือก High Performance แล้วอะมันจะเป็นอย่างไรนะครับ เท่าที่สังเกตนะครับ ในการ render นั้นก็จะทำให้ ซี พี ยู นั้นเรียกพลังได้สูงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ จี พี ยู นั้นเนื่องจากมันไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยทำให้ต่ำลงนะฮะเราสามารถที่จะปรับตัวของโหมดต่างๆเนี่ยสามารถปรับได้หมดนะฮะ ดังนั้นถ้าสมมุติว่า render เสร็จปุ๊บแล้วก็คุณปิดโปรแกรมพวกนี้ไป อันนี้ผมขอปิดโปรแกรมตัวหนึ่งก่อนเพราะว่าผมเปิดมาเกิน ก็จะทำให้ในเรื่องของการประหยัดพลังงานของมันนั้นทำได้ดีมากขึ้น ตอนนี้ผมได้ render เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้า Huawei ตัวนี้จะปรับพลังงานเป็นยังไงนะฮะ ก็จะทำให้ใช้งานได้นานขึ้นอีกนิดหนึ่งนะฮะ อยู่ที่ประมาณเกือบสองชั่วโมงนะครับ นี่ก็ถือว่าอึดดีใช้ได้นะครับ โอเค ก็ หวังว่าคงจะเคลียร์ทุกปัญหา พอ render เสร็จปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือเรื่องของการใช้ ซี พี ยู นั้นก็จะลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ความร้อนก็จะพยายามกลับมาได้ในอยู่สภาวะปกตินะครับ ตามที่มีการใช้นั่นเองครับ อ่ะ ก็ถือว่า เจ้า Huawei Matebook 14 ถ้าสมมติว่าต้องการงานของ performance ที่เรียกได้ว่าสูงนะครับ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่คุ้มค่ากับการลงทุนอย่างมากเลยทีเดียวนะฮะ โอเค ก็ จบลงแต่เพียงนี้ครับสำหรับคลิปในการที่จะวัด performance ของเจ้าตัวนี้นะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ